ขายมันไว้มันนิ่งไง
อันนี้สิเป็นวงกลมเนาะ ลูกดิวเนาะ
2 15 ต่อ 15
เจ้าของเป็นอันนั้น
มีคลิปหนึ่งให้มึงว่ะ เอาบ่ เอาบ่
แต่ต้องสองเงี้ยดิ
คนเต็มเลย
ต้องสองเงี้ยเลย
หมดแล้วปลายตีนเลย
บักนั้นโยนหลุย ตีนข้ามไปนี่ก็บ่ได้ฟาว พลิกเน็ต
พลิกเน็ต
ลง อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย โอ้โห
โยนหลุยบ่
เฮ้ย ตะกี้สืบซักกันเนาะ จีเด้
แต่ก็ยาวมา ปั๊บ ปั๊บ พวกสวรรค์ เบิร์ดขึ้นบาดนี้ เบิร์ด เบิร์ด
โยนหลุยมาดิ พลิกลงเลย เป็นไงบาดนี้
เฮ้ย นี่ นี่ เนี่ย